โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย
มาเก็บผลไม้ด้วยจ้า
Minä rumaasti vaatetta.
Kaunis. Metsä ei kaunis.
<laughs> Niin ei liikaa vaatetta.
นี่
Tulee kuuma.
มีคนมาเป็นเพื่อนเด้อจ้าเด้อ
<laughs>
เพิ่นน่ะท่าเก็บเพิ่นน่ะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ มีหมูมาป่าเด้อจ้าเด้อ
Ei tarvitse kävellä, kun poimia vaan.
นี่ Kuinka siellä kipeä?
Ei selkä kipeä.
โอ้พี่น้องพุ่นน่ะหลายอยู่เด้ยายเราเก็บบ่เป็น ปล่อยให้เราเก็บแถวนี้ เราก็บ่เก็บให้ได้พี่น้องเอ้ย พูดได้ละจ้ะถังหนึ่ง เอาไปเทใส่อีกก่อน ให้มันได้เต็ม มื้อนี้มาบ่ถึงชั่วโมงจ้าได้ถังหนึ่งพอดีเลย นี่นะจ้า ตั้งไว้ทั้งต่อจังสิเหลียวเห็นเนี่ยปลามันหก ปลาก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ไปกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผลไม้นำกันเด้อจ้านี่ หลายขนาดเลย พี่น้อง จ้าโอ้ยยุงกัดยุงกัด